สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับทีเด็ดบอลบิ๊กจอร์สประจำวันที่ 21 กุมภาพันธ์นะครับก่อนอื่นบิ๊กจอร์สขอสรุปผลบอลเมื่อคืนนะฮะที่บิ๊กจอร์สให้ไปนะครับแฮร์ธ่าเบอร์ลินพบไลป์ซิกนะฮะ หน้า YouTube นะครับเมื่อคืนนี้ที่บิ๊กจอร์สให้ไป นี่ครับแฮร์ธ่าเบอร์ลินพบไลป์ซิกนะครับ RB ไลป์ซิกนะฮะสูงแรก 1 ลูกนะครับที่บิ๊กจอร์สให้ไปจบที่1เม็ดนะครับน่าเสียดายนะฮะ โอ้โห น่าเสียดายจริงๆครับ เม็ดแรกนาทีที่ 20 นะครับถ้าคนย้ำอย่างที่บิ๊กจอร์ดบอกนะครับถ้าคนย้ำ 0.75 ไปคงจะ โอเคครับ เม็ด ครึ่งหลังนี่โอ้โหถล่มทลายนะครับโดนใบแดงครับ เบอร์ลินโดนใบแดงไปนี่ก็เรียบร้อยครับ 6-1 เลยนะครับ แล้วเรามาดูอีกทีมหนึ่งนะ ทีมหนึ่งที่บิ๊กจอร์ดให้ไป นี่ครับ หน้า Facebook บิ๊กจอร์ดนะครับเรอัลเบติสนะครับโบมายองกาสูงแรก1ลูกนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ นี่ครับ คู่ที่บิ๊กจอร์ดให้ไปนะฮะ เรอัลเบติสนะครับโบมายองกาสูงแรก1ลูกเหมือนกันครับ ครึ่งแรก 1-0 นะครับครึ่งหลัง 2-1 โอ้โหยกไปนะครับสำหรับคนที่กด1เม็ดนะครับ สำหรับคนที่ย้ำนะครับ เม็ดแรกนาที25ครับ สวยครับถ้าย้ำนี่มี 0.75 แน่นอนครับครึ่งครบลูกมีแน่นอนครับ แล้วเรามาดูในกลุ่ม VP ของ Big George บ้างฮะเมื่อคืนที่ Big George กดไปนะครับ บินแรกก่อนนะครับเป็นบอลอิตาลีนะครับเป็นบอล U19 ครับฟิออเรติน่านะครับ บิ๊กจอร์จกดสูงแรก1ลูกไปนะครับนาทีที่11นะครับ2เม็ดละกินเต็มครับ ตัวที่2ตัวนี้ครับโปรตุเกสนี่ครับบอลโปรตุเกสนะฮะ U19 นะครับ สูงแรก ลูกควบลูกครึ่งนะฮะ นาทีที่31 2เม็ดครับกินเต็มครับบินที่3นี่ฟิออเรติน่านะครับพบอตาลันตานะครับ โดนครับบินนี้ครับครึ่งแรก 0-0 นะครับ พอครึ่งหลังมาครับไม่ถึง20นาทีครับกดไป2เม็ดนะฮะโอ้โหน่าเสียดายนะครับบินนี้โดนนะฮะ และบินก่อนนอนของบิ๊กจอร์นนะฮะที่บิ๊กจอร์นกดทิ้งไว้นะครับ3ตัวครับสูงแรกยกหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโฮเปนเฮเกนนะครับสูงแรก1นะครับเลโอเบติสสูงแรก1นะครับ มีบินที่3นะครับแฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับสูงเต็ม 2.5 ถึง 3 นะครับกดไป7เม็ดนะครับ ก็ สรุปโดยรวมแล้ว ก็โอเคครับเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับสำหรับคนที่ติดตามบิ๊กจอร์สนะฮะ และสำหรับวันนี้นะครับบิ๊กจอร์สมีทีเด็ดมาแนะนำเพื่อนๆหนึ่งตัวครับหน้า YouTube นะฮะ นี่ครับเป็นบอล นี่ครับเดนมาร์กซุปเปอร์ลีกนะครับคู่ระหว่าง แลนเดอร์อันดับ5เจ้าบ้านนะครับพบกับวีบ็อกอันดับ8ทีมเยือนนะครับคู่นี้เตะกันเวลาตีหนึ่งฮะ ตีหนึ่งบ้านเรานะครับ เรามาดูสถิติของ2ทีมนี้กันก่อนนะครับ นี่ฮะคู่นี้เคยเจอกันมานะครับ วีบอกแพ้นะครับ 1-2 นะครับ ตั้งแต่ 2021 นะครับเดือน 8 นู่นนะ วันนี้แลนเดอร์เจ้าบ้านนะครับ เรามาดูสถิติเจ้าบ้านก่อนนะครับ10นัดหลังสุดนะฮะชนะ4เสมอ3แพ้3นะครับมีสูงแรกทั้งหมด8เกมครับมี2เกมที่เสมอ 0-0 นะฮะ แล้วเรามาดูทีมเยือนครับ ทีมเยือนนี่ครับนี่ครับวีบอกครับ10นัดหลังสุดนะฮะชนะ4เสมอ3แพ้3นะครับมีสูงแรกทั้งหมด7เกมเลยนะครับมี3เกมที่เสมอ 0-0 นะครับครึ่งแรก คู่นี้นะครับเป็นบอล ความคิดของบิ๊กจอนนะครับเป็นบอลแรกตั้งแต่ครึ่งแรกเลยนะครับ เป็นบอลเข้าแรกครับ บิ๊กจอนคิดว่านะครับเลือกกดนะฮะ สูงแรกในราคา1ลูกครับ เหมือนเดิมครับรอบอลเตะ สัก10นาทียังไม่มีสกอร์นะครับย้ำ ครึ่งครบลูกไปนะครับ หรือครึ่งลูกไปนะครับ บิ๊กจอคิดว่าครึ่งแรกมี1เม็ดแน่นอนนะครับฟันธงครับ และบิ๊กจอขอแนะนำกลุ่มนะครับกลุ่มกดบอลสดกลุ่มให้ทีเด็ดบอลที่บิ๊กจอให้ทีเด็ดไปทุกวัน กลุ่มนี้นะฮะนี่ครับ ไม่ว่าจะเป็นบางมีนเหมยลี่เจ๊ดาวพี่เป็ดนะครับให้บอลกันทุกวันนะครับ ป๋าเงี่ยม ให้ทีเด็ดกันทุกวันนะครับนี่ครับของพี่เป็ดนะครับเมื่อวานนี้ให้มา4ตัวนะครับ เข้าทุกตัวนะครับ สเต็ปแตก นี่ปังเงี่ยมครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับสนใจเข้ากลุ่ม VP กลุ่มนี้นะครับของบิ๊กจอร์ด add ไลน์มาครับไลน์บิ๊กจอร์ดอยู่ท้ายคลิปนะครับ ไลน์บิ๊กจอร์ดก็ joss_88 นะครับไลน์ส่วนตัวบิ๊กจอร์ดเข้ากลุ่มฟรีครับ สำหรับวันนี้บิ๊กจอร์ดต้องขอตัวก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้บิ๊กจอร์ดด้วยนะฮะสวัสดีครับ